BINANCE TH by Gulf BINANCE ผู้นำแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ที่ได้รับการกำกับดูแลภายใต้สำนักงานคณะกรรมการการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลตจัดอีเวนต์ใหญ่รับปี 2025 ภายใต้ชื่อ Street of the Future Presented by BINANCE TH by Gulf BINANCE เปิดพื้นที่เรียนรู้และเปิดรับประสบการณ์สินทรัพย์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์มุมมองและกระแสคริปโต ซึ่งถือเป็นการรวมตัวชุมชนชาวคริปโต จากทั่วโลกในประเทศไทย ณ ใจกลางสยามสแควร์
ก็ขอ license จากทางกลตก็ได้ license มาเรียบร้อยนะครับเราก็อยู่ใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลตคือพันธกิจของเราคืออะไร ก็คือการสร้างคือการทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีการใช้งานมีคนเข้าใจว่ามันคืออะไร มีการที่เอาคนเนี่ยเอาสินทรัพย์ดิจิทัลไปใช้งาน เราจะทำยังไง ต้องเริ่มต้นจากความรู้ก่อน lead ด้วย education ครับ lead ด้วยหลังจากนั้นก็มี user experience ลูกค้ามีประสบการณ์ดีๆ กับการใช้งานบนแพลตฟอร์มของเรา แล้วก็การสร้างชุมชนกับ ไม่ว่าจะเป็น KOL ก็ตาม หรือพี่ๆนักสื่อ พี่ๆสื่อทุกท่านนะครับ เป็นชุมชนที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลครับ เรื่องที่ 2 คือการสร้างแพลตฟอร์มที่ดีเป็น best in class ด้วยเทคโนโลยีที่เรามีจาก Binance Global เนี่ย เราสามารถนำเทคโนโลยีระดับโลกมาให้คนไทยได้ใช้ครับแล้วแน่นอนเราโฟกัสเรื่อง security เป็นหลักครับ สุดท้ายนะครับเราต้องการสร้าง ecosystem เราคนเดียวไม่สามารถทำงานได้ครับเราต้องมี ecosystem มี partner ต่างๆ ที่จะขยายผลขยายสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ครับก็เราจะมีตัวแพลตฟอร์มเราเป็น core แต่เราต้องมี partner ต่างๆ มากมาย เพื่อให้บรรลุพันธกิจของเรา ผมอยากจะบอกว่าหลายๆคนพูดถึงคริปโตก็จะเข้าใจว่ามันคือบิตคอยน์อย่างเดียวนะครับคริปโตหรือสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันมีหลายต่อหลายรูปแบบมีเยอะมากเยอะมากไปหมดเลย มีเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญนะครับคริปโตไม่ใช่แค่บิตคอยน์นะครับเหมือนกับเวลาเราลงทุนเนี่ยเราไม่ใช่แค่ลงทุนแค่หุ้น เรามีหุ้นกู้ มีพันธบัตรมีวิธีการลงทุนต่างๆ หรือมีกลุ่มลงทุน กลุ่มพลังงาน กลุ่มสื่อสารกลุ่มต่างๆ สินทรัพย์ดิจิทัลก็เหมือนกันนะครับสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็มีกลุ่มมีรูปแบบหลายๆรูปแบบ ความตั้งใจของเราก็คือการที่นำกลุ่มต่างๆ เหรียญต่างๆ ให้กับลูกค้าคนไทยได้เทรดนะครับมีโอกาสในการลงทุนที่หลากหลาย แต่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียว เพราะว่าไม่ใช่ทุกเหรียญเป็นเหรียญที่ดีใช่ไหมครับทีมงานของเราก็มีหน้าที่ในการไปกรองว่ามีเหรียญอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่เปิดโอกาสให้กับนักลงทุน ก็เอาเหรียญเหล่านี้ มาเพิ่มบนแพลตฟอร์มของเรา วันนี้เรามี meme coin เป็นสปอนเซอร์ของเราหลายๆ meme coin เลยนะครับ รวมถึงพีนัทนะครับพีนัทก็คือเป็น เป็นกระรอกตัวหนึ่งที่นิวยอร์กนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ระดับโลกเหมือนกัน แล้วออกมาเป็นเหรียญซึ่งเหรียญเหล่านี้ คือเราทำ บางอย่างที่เป็นแบบ passion ของคนบางคนเนี่ยเอามาเป็นเหรียญสร้างชุมชน แล้วก็เป็น monetize สร้างรายได้ให้กับสิ่งนี้ได้ด้วย ผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นข้อดีของ meme coin แต่หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ผมคิดว่ามันก็มี value ของมันมี benefit ของมันนะครับ ความสำเร็จที่เราได้มาเนี่ยผมเชื่อว่ามาจากอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ user first ก็คือเราเอาลูกค้าของเราเป็นตัวตั้งครับทำยังไงก็คือการสร้างฟีเจอร์แล้วก็ประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้า เวลาเขามาใช้แอปของเราครับแล้วก็มี support มีการเยียวยาแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างทันท่วงที ฟีเจอร์ที่เราทำได้ค่อนข้างสำเร็จมากๆปีที่แล้วนะครับคือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Easy Buy Sell โจทย์คือลูกค้าโจทย์คือ คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักคริปโต ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และบางครั้งรู้สึกมันยากนะครับเราเลยทำฟีเจอร์ที่เรียกว่า Easy Buy Sell ให้มัน easy จริงๆนะครับคนก็คือ เติมเงินเข้ามาในแพลตฟอร์ม แล้วก็สามารถใช้เงินบาทเนี่ยแลกกับเหรียญอะไรก็ได้บนแพลตฟอร์มของเรา มัน easy มากๆเลยเพราะว่ามันไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันทีมงานของเราก็ต้องดูว่าราคาที่ลูกค้าได้เนี่ยเป็นราคาที่ competitive นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ลูกค้ากว่า 50%ของเราเนี่ยมีการใช้อย่างเป็นประจำ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่เราคิดว่ามันจะทำให้ลูกค้าใช้งานแพลตฟอร์มเราได้สะดวกขึ้น เช่นฟีเจอร์ portfolio tracking นะครับ ก็สามารถดูได้เลยว่าพอร์ตคริปโตของคุณเนี่ยที่ผ่านมามันขึ้นหรือลงยังไง ช่วงเดือน December อาจจะลงเยอะหน่อย แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว ก็จะสามารถดูได้จาก portfolio tracking ตรงนี้นะครับ รวมถึง average cost หลายๆคนซื้อขายซื้อขายซื้อขาย ให้รู้ว่าเหรียญต้นทุนอยู่เท่าไหร่นะครับ เราก็มีตัว average cost ที่สามารถให้ลูกค้าได้เห็นว่าที่ผ่านมาจากการซื้อหรือเทรดตรงเนี้ย cost หรือต้นทุนเขาอยู่ที่ตรงไหนนะครับครับแล้วก็มีเรื่อง price alert แน่นอนช่วงนี้คริปโต บิตคอยขึ้นขึ้นลงลงอย่างเป็นมากใช่ไหมครับ อย่างมาก ก็อาจจะต้องมี alert ว่าขึ้นขึ้นเมื่อไหร่ขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่แล้วสามารถไปลงทุนตรงนั้นได้ครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องชาร์ตต่างๆ ชาร์ตเนี่ยสำคัญเพราะว่า คนคริปโตชอบดูกราฟนะครับ เราก็มีแผนที่จะทำกราฟให้มันดียิ่งขึ้น เช่นกราฟนี้สามารถดูได้ว่าลูกค้าซื้อและขายตรงจุดไหนนะครับทำให้เขารู้ว่าที่ผ่านมา strategy หรือกลยุทธ์ในการลงทุนของเขาเนี่ยถูกหรือไม่ถูกนะครับ เวลาลูกค้าติดต่อเราผ่านแชทเข้ามาเนี่ยบอทเราเนี่ยถูกการ train ไว้ว่าให้ตอบลูกค้า คำถามหลักๆของลูกค้าเราต้องตอบให้ได้นะครับ ก็ตอนนี้กว่า 70%ของคำถามที่ลูกค้าตอบคำถามที่ลูกค้าถามเข้ามาเนี่ย บอทสามารถตอบได้นะครับ แล้วก็คำถามที่ลูกค้าที่บอทตอบไม่ได้เนี่ยมี agent สามารถรับเรื่อง ภายใน 60 วินาทีครับลูกค้าเกือบทุกคนจะมี agent ตอบคำถามลูกค้าภายใน 60 วินาทีครับแล้วลูกค้าเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้าง happy กับ support ของเรานะครับ CSAT score เนี่ย Customer Satisfaction Score ถึง 96 แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องคริปโตก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับเรามีทีมงาน ที่ทำงานร่วมกับสำนักงานกลตแล้วก็ปปงตลอดเวลานะครับเรามองเขาเป็น partner ครับเรา มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับลูกค้าหรือว่ามีอะไรที่เป็น compliance นะครับก็มีการพูดคุยตลอดเวลาครับไม่ใช่แค่ไป partner กับกลตอย่างเดียว เราต้องมี tech ในการทำเรื่อง compliance ด้วย การกำกับดูแลด้วย เช่นเรามีการใช้ tech ไปทำ KYC เพื่อมองว่ามีลูกค้าคนนี้ มีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับหรือมีการใช้ tech ไปดูว่า มีเกิดการฟอกเงินเกิดขึ้นไหมครับใช้ tech ครับแล้วที่ผ่านมาระบบของเราเนี่ยก็ได้การรับรองจาก ISO นะครับ2 ISO ด้วยกันก็คือ ISO IT Security แล้วก็ Privacy ครับคือเราอยากเป็นแพลตฟอร์มที่มุ่งเน้น กับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดในประเทศไทย ภาษาอังกฤษคือ most user centric platform for Thai community ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นลูกค้าหน้าใหม่ หรือลูกค้าที่เคยเทรดมาเยอะแล้ว เราต้องการให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มตัวเลือกของลูกค้าทุกคน เรามี Easy Buy Sell แล้ว ลูกค้าชอบ Easy Buy Sell ของเรามากๆทำยังไงให้ Easy Buy Sell ดีกว่าเดิมครับมีฟีเจอร์มีข้อมูลมากขึ้น เวลาลูกค้ามาซื้อขายผ่าน Easy Buy Sell ครับ Easy Transfer ลูกค้าเวลาโอนเหรียญเนี่ยต้องมี address มี address มี chain แล้วก็มีลูกค้าทำผิดพลาดครับทำยังไงให้การโอนเหรียญกันเนี่ยมันง่ายขึ้นนะเป็นโจทย์ที่เราทำอยู่ ในโลกคริปโตเนี่ยมันมีคำว่า your funds are safu ครับคนในวงการนี้จะรู้จักหมดนะครับ เพราะว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของผู้ก่อตั้ง BINANCE คุณซีซี่นะครับSAFU คืออะไรคือ Safe Asset Funds for User ครับ BINANCE จะมีการ มีกองทุนกองทุนหนึ่งที่แยกออกมานะครับ เอาไว้สำหรับเยียวยาลูกค้า ถ้าลูกค้ามีปัญหาหรือมีสถานการณ์ เลวร้ายครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ แล้ว คุณซีซี่ก็จะพูดเสมอว่า your funds are safu กับ BINANCE เช่นกันกับ BINANCE TH ก็เหมือนกันนะครับ your funds are safu เราก็มีการทำ analytics พิเศษจับ behavior ของลูกค้าว่าลูกค้าบางประเทศแบบไหน behavior ยังไงที่เข้าข่าย ทำผิดกฎหมายหรือว่าฟอกเงินครับก็จะสามารถจับลูกค้าเหล่านี้ก่อนที่เขาจะทำผิดกฎหมายนะครับ เรามีการทำงานกับไม่ว่าจะเป็นตำรวจปปงกลตนะครับ ในการร่วมมือกันแชร์ข้อมูลกันจับคนร้ายครับ แล้วก็ เรามีการทำ training ให้กับท่านเหล่านี้ด้วยว่าที่ผ่านมาบล็อกเชนจับผู้ร้ายยังไงนะครับแล้วเรามี best practice จากประเทศอื่นๆอะไรบ้างนะครับเราเองก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็น standard ของระดับโลก แล้วทำให้ลูกค้ามั่นใจด้วยนะครับ
นะคะที่ทาง BINANCE TH by Gulf BINANCE เนี่ยได้เอามาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ดูอันนี้เป็น Crypto Slang นะคะ มันคือ do your own research เราจะบอกตลอดว่าแม้จะมีการโฆษณาแม้ KOL จะพูด แต่เราจะแนะนำให้ลูกค้าจะต้อง do your own research ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาการลงทุนเอง ฉะนั้น part of การศึกษาการลงทุน เราในฐานะแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็มองว่าหน้าที่เราคือเราต้องให้ education นะคะ ซึ่งพี่นิรันดร์ได้พูดไปแล้วว่าเรามี BINANCE TH Academy นำโดยอาจารย์โจนะคะ ซึ่งก็มี partnership กับมหาลัยที่หลากหลายมาก แต่เราเนี่ยมองว่าเรา go beyond อันนั้นอีกนะคะ ในปีนี้เรามีจุดมุ่งหมายว่าเราอยากจะทำให้ blockchain education เนี่ยเข้าถึงคนมากกว่า 100,000 คนภายในปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะโดยความร่วมมือระหว่าง BINANCE TH Academy เอง หรือว่าการสร้าง Meet Up แล้วก็การจัดเวิร์กช็อปกับ partner ต่างๆของเรานะคะ เพราะว่าเรามองว่าการที่คน educate มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง blockchain เรื่อง Web3 เนี่ยเขาก็จะสามารถลงทุนแบบ inform ได้นะคะ หมายถึงว่าเป็นการลงทุนที่เกิดจากความเข้าใจจริงๆ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราจะบอกว่าจริงๆ community เนี่ยคือหัวใจของ BINANCE ไม่ว่าจะทำอะไรเรามองว่าการที่เรามี community เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ใน blockchain เนี่ยจริงๆ มันต้องมีบล็อกหลายบล็อกเพื่อจะเกิด1 chain community เนี่ยคือบล็อกเล็กๆ ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เกิด chain ใหญ่ขึ้น แน่นอนพูดมาขนาดนี้แล้วปีนี้เนี่ยก็จะเป็น community ก็จะเป็นหนึ่งในโฟกัสของเรานะคะ เราจะมีการ grow community เพราะว่า future finance คือ team sport คือเรามองว่าถ้า community เนี่ยเขาช่วยเรา educate เราก็จะมีคนใน community มากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่เราจะทำมี 2 อย่างค่ะ คือเราจะ double down on BINANCE KOL Network ไปอีกนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามี Meet Up เกือบแทบจะทำทุกเดือน แล้วเราก็มีกิจกรรมให้กับ Affiliate หลายท่านมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้ กิจกรรมที่นำทุกคนมาเจอกันเพื่อ Network นะคะ หรือแม้กระทั่งพาไปเที่ยวนะคะ ปีที่แล้วเราก็มีการพาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะ ปีนี้เราก็หวังว่าเราจะได้ทำกิจกรรมคล้ายๆ อย่างนั้นอีก เพื่อให้ Community เราเติบโต เราก็จะมีแคมเปญหรือว่า Interactive Activities ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทุกท่านอยู่ตรงนี้นะคะ คือ Street of the Future Presented by BINANCE TH by Gulf BINANCE ชื่อยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่างานก็ยาวด้วย เพราะว่าเราบล็อกทั้งสยามสแควร์เพื่อจัดงานนี้โดยเฉพาะ เรามองว่ากิจกรรมที่มัน interactive อย่างเงี้ยจะทำให้ไม่ว่าสื่อมวลชน หรือ affiliate หรือว่าลูกค้า retail ต่างๆ เนี่ยได้ experience Web3 แบบอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย BINANCE TH by Gulf BINANCE ก็พาโปรเจกต์ระดับโลกต่างๆ เนี่ยมาเจอกับคนไทยแบบใกล้ชิดมากๆ เราก็มีกิจกรรมสนุกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมูเด้งนะคะ มีเหรียญพีนัทหลาย ๆ อย่างที่เป็น meme coin มีโปรเจกต์อย่างDeFi เกมของ Lumia ที่อยู่ใน BINANCE TH Square ด้วยนะคะหากท่านไหนอยากจะศึกษาเพิ่มเติม นอกจากนั้นเนี่ยใน อีเวนต์แบบนี้นะคะ เราก็จะพยายามมี panel discussion ที่เราเชิญ speaker ระดับโลกที่ไม่เคยไปไหนมาเลยนะคะ เขาก็จะมางานของเราทำให้คนไทยเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็พูดคุยมีทั้ง FAQ session ด้วยนะคะ เราก็มองว่าอีเวนท์ที่มันสนุกแบบนี้มันต้องทั้งสนุกแล้วก็ทำให้ความรู้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น key pillar หลักของเรานะคะ แล้วก็ในอนาคตในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีอีเวนต์แบบนี้อีกหลายอีเวนต์แล้วเราก็จะมีแคมเปญที่ทำให้คนที่เขายังไม่กล้าที่จะลองมาเข้าสู่โลกคริปโตนะคะ ได้เข้าสู่โลกคริปโตแบบปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะทาง education หรือแคมเปญซึ่งในปี 2025 เนี่ยเราก็มีแคมเปญแบบ price protection นะคะ อันนี้ถ้าเป็นคนที่เล่นคริปโตอยู่แล้วน่าจะคุ้นชิน แต่ว่าคนที่ยังไม่เล่นคริปโตต้องคอยติดตามดูนะคะว่า price protection campaign คืออะไร